ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์อยู่ยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาวง ประเด็นท้าทาย แยกประเด็นท้าทายออกเป็น2เรื่อง ได้แก่ 1. การนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการชี้แนะและการเป็นพี่เลี้ยง สอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต1 2. รูปแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล เพื่อการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนวัดนาวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต1 สอดคล้องกับเรื่องที่สนใจและกำลังพัฒนาต่อยอดของผู้บริหารสถานศึกษา จากนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต1 ให้ครูจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning จากสภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษา จึงทำให้จำเป็นต้องเร่งรัดกระบวนการจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา มีการประชุมและจัดอบรมให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เช่น การอบรมการใช้โปรแกรม Flip 21 การอบรมการใช้ Google Classroom อบรมการใช้ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ในการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา อบรม iPad ผู้บริหารสถานศึกษา มีการนิเทศ กำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นสื่อในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยผู้บริหารใช้กระบวนการชี้แนะ และการเป็นพี่เลี้ยงอย่างเป็นกัลยาณมิตร เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครู ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาส่งเสริมในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น3%สถานศึกษาได้รูปแบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้กระบวนการชี้แนะและการเป็นพี่เลี้ยง และสถานศึกษาได้รูปแบบในการพัฒนาการบริหารการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล เพื่อการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ ขั้นตอนที่ 5 พัฒนาและปรับปรุง Develop วางแผนการดำเนินการต่อไป ผู้บริหารมีการนำผลการนิเทศ กำกับ ติดตาม มาวางแผนการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อที่จะก้าวสู่การเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัด เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการในอนาคตต่อไป จากการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ซึ่งความสำเร็จของการดำเนินงานเห็นได้จาก กิจกรรมการเปิดบ้านวิชาการนาวงออนลี่ ถิ่นนี้มีแต่การเรียนรู้ ที่แสดงถึงผลการเรียนรู้ที่ประสบผลสำเร็จ และเป็นแบบอย่างได้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยสถานศึกษาสามารถเป็นแบบอย่างในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาอย่างแท้จริง